มาครับคุณผู้ชมวันนี้พามาดู Vios ตัวท็อปสุดที่ถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ครับคุณผู้ชมได้เป็นตัวรถสีขาวด้วย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้า ฮะรถหน่วยงานครับผ่านการ maintenance ศูนย์มาทุกหมื่นโลหรือทุก หก เดือนเลยคุณผู้ชมครับการันตีในเรื่องของโครงสร้างฮะคลิปนี้พาไปดูละเอียดละเอียดกันเหมือนเดิมครับโครงสร้างต่างๆฮะหัวน็อตเม็ดอาร์คแกะให้ดูทุกส่วนนะครับใครสนใจ Vios ตัวท็อปสุดและราคาถูกที่สุดผ่อนอยู่ หกพันสี่ร้อย อย่าพลาดคลิปนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยได้รถสีขาวด้วยข้อดีของรถเพียบเลยคันนี้นะครับสนใจตามกันไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กันกับผมอีกเช่นเคยครับ Vios มือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะวันนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะทะเบียนนี้เลยทะเบียนสวยด้วยนะครับแปดกยสองสี่ศูนย์เจ็ดนะฮะคุณผู้ชมครับขอเปิดหัวด้วยคำว่าเป็น Vios ตัวท็อปสุดที่ราคาถูกที่สุดในบริษัทแล้วคันนี้ณตอนนี้และเข้ามาใหม่ด้วยรถยังอยู่การอ่ารถยังอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับยังยังต้องมีเก็บงานรายละเอียด อีกเล็กน้อยนะฮะเพื่อที่จะพร้อมตั้งขายนะครับอย่างเช่นคันนี้เบาะ ฝั่งคนขับถอดไปทำสปาเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูด้วยโครงสร้างโครงสร้างหลักพื้นในเรื่องของอ่าพื้นของตัวรถเนี่ยมีสนงสนิมไหมนะครับจะได้ดูกันจะชัดเลยว่า Vios หรือรถยนต์นะที่เราเอาเข้ามาขายนะครับเพชรยนต์นะเปิดมา ยี่สิบห้า ปีรถเกรด A หน้าตาเป็นยังไงคุ้มค่าแค่ไหนกับตัวรถที่เป็น Vios ตัวท็อปสุดราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่วันนี้คุณผู้ชมได้ Vios สีขาวสีที่คนนิยมและเป็นตัวท็อปสุดในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับถูกที่สุดเท่าที่บริษัทเพชรยนต์เคยขายมาแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามผมอยู่ในช่องนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า Vios ตัวท็อปสุดนะฮะผมจะขายอยู่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะครับ ย้ำว่าขึ้นไปถ้าเลขไมล์น้อยๆยิ่งไมล์น้อยๆเลยนะจะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อย่างนี้เลยนะครับวันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน และคุณผู้ชมได้รถเกรด A นะครับที่มีการันตีทุกอย่างเลยนะในเรื่องของโครงสร้างเกรด A ไม่มีการชนหนักหรือความจมน้ำตรวจสภาพรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับมีใบเซอร์ออกให้นะอยากได้รถที่แบบสบายใจนะครับซื้อแล้วจบนะครับไม่มีปัญหามาทีหลังอะไรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างเอ่ยประวัติศูนย์ให้ดูทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกเพราะว่าคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับคุณผู้ชมหน่วยงานมือเดียวปลดระวางออกมานะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้า ครับคุณผู้ชม รถหน่วยงานเดิมๆเกรด A เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมในคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับใครคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตัวท็อปสุดและผ่อนถูกๆรถราคาไม่แพงนะปกติก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมจะเห็นอยู่แล้วว่าผมขายเนี่ยปกติจะขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง สี่แสน กว่าๆเลยนะครับวันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาแบบว่าย่อมเยาในขณะที่รถเป็นเกรด A รับรองว่าคุ้มค่านี่คือข้อดีของรถคันนี้ครับราคาถูกและได้เป็นสีขาวที่สำคัญและได้เป็นรถท็อปครับเดี๋ยวไปดูกันผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวเลยนะคุณผู้ชมฟรีดาวผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย คุณผู้ชมครับ ปกติ ลูกค้าซื้อกับผมแบบฟรีดาวนะ Vios รุ่น High ผ่อน เจ็ดพัน กว่า นะครับวันนี้เอาคันนี้ไปนะครับผ่อน หกพันสี่ร้อย รถเกรด A ครับไม่ต้องกังวลนะเอาทำไมคุณบิวมาขายถูกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมผมไล่เช็คและรอบคันรถเดิมๆครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเดี๋ยวพาไปเช็คด้วยกันพร้อมกันเลยในคลิปนี้ไปฮะ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนคุณผู้ชมครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับจะเห็นบ้างว่าที่มีริ้วรอยนะฮะอ่ากระจังหน้าที่เป็นพลาสติกนะฮะมีในเรื่องของรอยสะเก็ดหินเนี่ยตรงนี้เล็กๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ล้างขัดสียังไม่ได้เก็บงานก็จะมีบ้างริ้วรอยนะครับส่วนฝากระโปรงฮะนอกจากฝุ่นนะครับไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมครับงดงามครับกันชนด้านหน้าครับไฟตัดหมอกทั้งหลายฮะเดี๋ยวล้างขัดสีกันอีกรอบหนึ่งไฟหน้าฮะนอกจากรอยเปื้อนฝุ่นไม่มีรอยอะไรเลยครับไม่มีรอยการแตกลายงานหรืออะไรทั้งสิ้นนะไม่มีกระเทาะตามขอบตามมุมเหลี่ยมเหลี่ยมคมกริบกันชนหน้านะครับกับตัวแก้มแนบสนิทติดกันดีนะฮะเกรด A ครับคุณผู้ชมแก้มบางๆเอาฟังเสียงอีกที บางกลิกเลยคุณผู้ชมครับล้อแม็กลายใบพัดที่เป็นคอนเซปต์ของตัว High ตัวท็อปสุดไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็น แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าเป็นโคมหลักเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่คือตัวท็อปสุดคุณผู้ชมครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High และได้เป็นสีขาวได้ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนฟรีดาวน์ หกพันสี่ร้อย ตลอดอายุสัญญานะคุณผู้ชมรถยนต์มือสองเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องถามเลยว่าคุณบิวราคา rate นี้ผ่อนตลอดอายุสัญญาหรือเปล่ารถมือสองครับคุณผู้ชมอาดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็น flat rate flat rate คือดอกเบี้ยคงที่ไม่มีการปรับตัวลงหรือปรับตัวขึ้นนะครับดอกเบี้ยคงที่เลยผ่อน rate นี้ตลอดอายุสัญญานะครับโครงสร้างรถเกรด A ไปดูกันทีละชิ้นนะครับเริ่มที่ล้อแม็กต่อนะผิวพรรณรอบคันสวยงามครับแม็กเดิมโรงงานครับแม็กลายใบพัดห้าก้านแบบนี้ two-tone ปัดเงาคือแม็กของเฉพาะตัวท็อปตัว หนึ่งจุดห้า High เท่านั้นนะครับยางรัดมาเป็น Bridgestone แต่ยางมันไม่สวยแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้นะฮะดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะฮะเสริมแรงเบรก อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะฮะ บี เอ มีให้ครบหมดเลยนะครับยางเป็นยางปียี่สิบสามเป็น Bridgestone นะแต่ผมรู้สึกว่า อันนี้มันเป็นรู้สึกจะเป็น ยางตัว Potenza นะแต่ดอกยางผมว่าไม่ค่อยดีแล้วแต่ผมดูให้อีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของยางสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับขึ้นลงทางลาดชันครับ Hill Control มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าครบจบเลยในเรื่องของสเปคออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เรียบร้อยความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าฮะระบบเบรก เอ บี เอส มี traction control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไล่ดูโครงสร้างด้านใน เบ้าโช้คครับซุ้มล้อฮะเดิมๆครับคุณผู้ชมดูนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อนะเบ้าโช้คมีในเรื่องของ mark สีโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะซุ้มล้อครับตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะฮะซีลข้างในเดิมๆแบบนี้นะครับนอกจากฝุ่นจากอะไรแล้วไม่มีอะไรเลยที่ให้น่าพิศวงใจนะครับใครที่หา Vios ตัว High ตัวท็อปสุดอยู่และอยากได้รถที่ผ่อนถูกๆคันนี้ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะครับ สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะครับสวยๆเลยคุณผู้ชมได้รถสีขาวด้วยนานๆจะเจอนะสีขาวหายากอยู่ค่อนข้างตอนตอนนี้นะครับอ่ะนะกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกบานหน้าครับเดิมแท้นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มรู้สึกจะเป็นลามิน่าด้วยนะอ่านี่นี่นี่มีโลโก้ให้บอกอยู่ฟิล์มเป็นลามิน่านะครับมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับทั้งสี่มุมนะเป็นตัวท็อปสุดจะมือเปิดจะเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะสวยนะคุณผู้ชมรถสีขาวงดงามเลยเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านในแล้วก็ภายในนิดนึงภายในของตัวท็อปเนี่ยมันจะได้เป็นดำแดงแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ดำแดงสวยๆเลยเห็นไหมคุณผู้ชมไม่เหมือนใครแน่นอนสำหรับตัวท็อปนะครับปกติรุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยกับสี rose gold จะเป็นทองดอกกุหลาบนะครับอันนี้จะเป็นดำแดงเบาะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตแล้วแต่เบาะคนขับเนี่ยถอดสปาอยู่นะครับก็ไม่ไม่ต้องกังวลอะไรนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างด้วยนะรูน็อตหัวเบาะทั้งหลายนะมีสนิมไหมถ้ารถจมน้ำมีสนิมแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูชัดๆคุณผู้ชมครับนี่เบาะทรงสปอร์ตครับแน่นๆไม่มีรอยฉีกขาดอะไรนะครับงดงามเลยนะประตงประตูนะครับนี่เสาบีเดิมๆครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย คุณผู้ชมเอาแบบคุ้มๆไปขับเลยนะป้ายแดงอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน โคตรแพงนะวันนี้เอาไปเลยหั่นครึ่ง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน save ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปีสิบเก้าครับคุณผู้ชมเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆครับไล่ดูโครงสร้างให้ต่อฮะไม่รอช้านะครับดูกับผมบิวเพชรยนต์นะครับให้มันเหมือนกับว่าดูมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์เราเปิดมา ยี่สิบห้า ปีนะฮะอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับรถเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยมันก็จะมีฝงมีฝุ่นบ้างเป็นธรรมชาตินะคุณผู้ชมตรงนี้ต้องขออภัยดูกันสดๆนะครับผมถ่ายรีวิวให้ดูรถเข้าใหม่เนี่ยผมจะถ่ายสดๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับจะได้เห็นว่ารถที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีตำหนิไหมมันมีตำหนิตรงนี้อ่าตำหนิตรงไหนบ้างที่ต้องเก็บงานนะครับจะได้สบายใจกันนะครับว่ารถเดิมๆมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับนี่ หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆเลยนะครับในเรื่องของประตูฝั่งคนนั่งนะครับนั่งอ่าคนนั่งข้างคนขับนะครับก็เดิมๆครับไม่มีปัญหาอะไรเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆอ่ะเดี๋ยวผมมาเก็บนะแง้มไว้ก่อนประตูนะครับด้านหลังครับกระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดออกมาครับเบาะด้านหลังแน่นๆครับนี่ เบาะหนังแน่นๆแบบนี้ สวยงามครับและดูฮะเปิดออกมาจะต้องมีนะรอยคีบระบบโรงงานเดี๋ยวดูพร้อมกันเปิดมากรึบนะครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับมีครบถ้วนไอ้รอยนี้นะครับเขาเรียกว่ารอยคีบระบบโรงงานก็ต้องมีทุกคันอยู่แล้วถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่ารถโดนพ่นสีตรงนี้มานะอาจจะเคาะทำสีอะไรก็ว่าไปนะอันนั้นก็ไม่แนะนำแล้วเขาเรียกเขาเรียกว่าโครงสร้างไม่เกรด A แล้วแบบนั้นนะครับอันนี้เดิมๆครับหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไล่เรียงไปจนถึงด้านล่างนะด้านบนปิดแล้วมาดูต่อด้านบน นะครับเคลียร์ทีละฝั่งเลยนะคุณผู้ชมดูกับผมนะครับให้เหมือนเหมือนกับว่ามาดูบริษัทเพชรยนต์เองนะครับจะได้สบายใจด้วยผมแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะว่าพี่ๆต่างจังหวัดเนี่ยบางทีดูอยู่แล้วไม่สะดวกเข้ามาดูรถเองที่บริษัทเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้นะครับสมัยนี้ออนไลน์หมดแล้วนะครับดูรถผ่านออนไลน์แต่บางทีอ่ะดูแค่รูปมันไม่ได้เห็นโครงสร้างวันนี้เรามีโอกาสได้ดูรถคลิปเต็มๆแบบนี้ถ้าสนใจถ้าสนใจอยู่นะครับดูต่อให้จบนะมันจะได้เห็นรายละเอียดตัวรถครบถ้วนเลยเพราะว่าผมรีวิวแงะให้ดูทุกจุดอยู่แล้วนะครับด้านหลังฮะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับมีกล้องด้านหลังให้เป็นกล้องมองหลังข้างในเนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนเดี๋ยวพาไปดูนะคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับแต่ตก แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นล่ะ เป็นโครเมียมได้ไหมได้มันตกแต่งอ่ามันตกแต่งได้ไม่แพงนะครับแต่ตัวท็อปเนี่ยมันติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่คือข้อดีเลยรถมันถูกนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ หกพันสี่ร้อย เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แล้ว สอง จุด ไฟทับทิมติดตั้งมาให้หมดแล้วนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบ Smart Keyless นะครับจะเป็นปุ่ม push start ด้านใน เปิดฝาท้ายได้จากด้านหลังกดค้างไว้ครับ ฝาท้ายเด้งขึ้นมาเราไปดูกัน ด้านท้ายนะฮะ เนี่ยนะฮะกว้างๆเลยในเรื่องของ Vios นะครับมันจะมีแผ่นรองท้ายถาดรองหลังตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ปกติรุ่นอื่นไม่มีซื้อเพิ่มเอาเอง เจ็ดร้อย พันหนึ่งแล้วแต่เกรดนะครับอันนี้ของ Vios แท้ๆเดิมแท้จากป้ายแดง มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วถาดรองท้าย ดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดมาด้านหลังต่อ อ่ะนะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับนี่สวยๆ body ด้านหลังนะแผงตั้งท้ายที่ต้องดูก่อนเลยอันนี้เขาเรียกว่าแผงตั้งท้ายซีลทางมะพร้าวแผงตั้งท้ายเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้คุณผู้ชม ถ้ามันเป็นสีเดียวกับพื้นรถนะเนี่ยเป็นสีเทาแบบเนี้ย คุณผู้ชมสันนิษฐานได้เลยว่าโดนพ่นสีทับมา ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เป็นสีอ่าขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดข้างดูต่อข้างนี้เปิดได้นี่ ซีลนะครับเห็นเม็ดอาร์คไหมฮะเม็ดอาร์คกลมๆคมๆซีลทางมะพร้าวยาวๆสวยๆแบบนี้ นี่คือรถเกรด A ครับคุณผู้ชมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนี่คือข้อดีที่คุณผู้ชมเลือกซื้อรถกับอ่าผมบิวเพชรยนต์แล้วก็ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับเราจะได้ที่สบายใจไปใช้นะครับทุกวันนี้ รถเนี่ยบางทีถูกกว่ากันหมื่นสองหมื่นคุณผู้ชมเลือกในเรื่องของ ราคานะฮะแต่คุณผู้ชมไม่รู้ว่ารถเกรดอะไรคุณผู้ชมไม่รู้ว่าไมล์เขาแท้หรือเปล่ามีประวัติศูนย์ให้ดูไหมนะครับของทางเพชรยนต์มีให้ดูทุกคันนะครับมีประวัติศูนย์ให้ดูมีใบเซอร์ตรวจรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดให้นะครับซื้อกับผมบิวเพชรยนต์ลองไล่ดูในคลิปในช่องผมนะครับขายแต่ Vios ขายแต่ยาริสผมมั่นใจในคุณภาพนะครับคันไหนที่ผมกล้าถ่ายลงช่องนั่นคือผมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วคุ้มค่าแน่นอนที่จะเลือกซื้อนะครับสภาพรถเดิมๆเกรด A ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยโครงสร้างด้านหลังนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์หกพันสี่ร้อย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปีสิบเก้านะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Vios แล้วไม่มีท็อปกว่านี้แล้วป้ายแดง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน วันนี้ราคาหัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รีบตัดสินใจครับโครงสร้างเดิมๆครับนี่หัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิปเลยฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด เบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะครับบิวเพชรยนต์เป็นอ่าเป็นเบอร์โทรที่โทรติดผมโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องผ่านเลขาอะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่ต้องผ่านแอดมินโทรปุ๊บผมรับสายเองกับมือ ไลน์ก็เป็น ไลน์เบอร์นี้เอาเบอร์โทรผมไป add ไลน์ได้เลยก็จะเป็นไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับไลน์ที่แบบว่าเอาไว้คุยกับญาติพี่น้องเลยนะฮะก็ติดต่อผ่านไลน์โดยตรงได้เลยนะครับได้ได้คุยกับผมโดยตรงเลยสนใจอยู่โทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับมือเปิดครับโครเมียมพร้อมกับปุ่มปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถได้จากปุ่มนี้นะครับก็จะเป็น keyless เนี่ยกดได้มันก็จะล็อกรถกดปลดปลดอีกทีก็จะปลดล็อกรถเป็นทำเป็นเรื่องปกตินะครับแต่กุญแจต้องอยู่ใกล้ๆนะอ่ะนะฮะปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวท็อปสุดมี traction control มาให้การลื่นถลายการล้อหมุนฟรีกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและไฟฟ้า ได้จากปุ่มนี้เลยนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังมาให้นะครับหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วจะไม่ใช่ยูรีเทนแล้วจะเป็นหุ้มหนังแล้วก็เดินได้นะเย็บได้มานะครับเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดคลื่นวิทยุนะครับเปลี่ยนช่องวิทยุเปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆได้จากมุมนี้เลยแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้เรียบร้อยส่วนเบาะเนี่ยถอดทำสปาข้อดีคืออะไรฮะข้อดีเนี่ยเราจะได้เห็นว่าพื้นน่ะมันเป็นยังไงรูน็อตต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะรูโครงสร้างน็อตไม่มีในเรื่องของสนงสนิมให้เห็นนะครับอ่าเลขนะฮะ อ่าเนี่ยเลขก็จะมีเลขตัวถังให้ตรงนี้นะไอ้พวกนี้เป็นรอยดินสอเอายางลบเอาเอาเอาผ้ามาเช็ดมันก็ออกนะอ่าเป็นรอยดินสอเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นรอยแบบถลอกอะไรนะอ่าเลขเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีโดนตีลงตีเลขอะไรมารถเพชรยนต์รับประกันอยู่แล้วนะครับโครงสร้างรถเกรด เอ มาถูกต้องทุกอย่างนะครับหัวน็อตเดิมๆเลย นี่ ไม่มีสนิมนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งที่เราจะต้องดูนะครับดูรถจริงๆดูละเอียดมันต้องดูแบบนี้นะคุณผู้ชมแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยสึกหรอมากแค่ไหนนะครับรถเนี่ยเดิมไหมหัวน็อตข้างในนะมีสนงสนิมไหมนะครับต้องก้มดูนะครับแบบนี้นะหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับอะไรนะครับโครงสร้างรถนะฮะแกะออกมาให้ดูทุกชิ้น นะฮะเกรด A ก็ต้องกล้าแกะนะครับรถไม่มีการชนหนักก็ต้องกล้าแกะให้ดูแบบนี้นะฮะซื้อแล้วสบายใจซื้อแล้วจบนะครับ ทีเดียวจบคุณผู้ชมรถอยู่กับเราตั้งหลายปีนะนะรถไม่ได้อยู่กับว่าเฮ้ยเราซื้อเดือนสองเดือนปีเดียวเปลี่ยนนะรถเราใช้ไปอีกหลายปีจ่ายทีเดียวจบครบดีกว่าครับคุณผู้ชมในเรื่องของความสบายใจฝากไว้ด้วยถ้าสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับตัวไฮตัวท็อปสุดตอนนี้เริ่มจะไปหมดร้านแล้วนะนะผมขายคนเดียวก็เกลี้ยงถังแล้วนะครับนี่หัวน็อต เดิมๆหมดเลยนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอ่าอ่าขออภัยสติกเกอร์ลมยางนะครับนี่ เดิมๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคันนี้อ่ะเหยียบเบรกกดปุ่ม โอเคนะครับสเปคคุณผู้ชมครับจอนะฮะจะเป็นจอ touch screen นะครับมีกล้องถอยให้อ่าเนี่ยฟังเสียงดูนะมีเสียงดัง วิทยุใช้งานได้ปกติปุ่มนะครับลดเพลงอ่าลดเสียงได้จากตรงนี้ อ่านะครับก็จะรองรับในเรื่องของ อ่า ยู เอส บี นะครับ T-Link ได้นะฮะบลูทูธได้นะครับก็ถือว่าเป็นอเนกประสงค์เลยนะครับแล้วก็รถเนี่ยจะมีในเรื่องของกล้องถอยด้านหลังให้นะชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมผมพูดตรงๆนะไม่ได้บูลลี่ใครนะแต่กล้องหลังของ Vios เนี่ยชัดกับ Civic อีก <laughs> จริงคุณผู้ชมผมใช้อยู่นะรถพวกนี้ผมใช้ผมลองขับหมดทุกคันแหละนะครับกล้อง Vios อ่ะกล้องถอย Vios อ่ะชัดกว่ากล้อง Civic อีกนะครับแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์เนี่ยจะหุ้มหนังมาแล้วก็ตัวหัวเกียร์ตรงเนี้ยเฉพาะตัว mid กับตัว high เนี่ยมันจะเป็นสีดำสีดำ metallic สีดำเงาแบบนี้นะครับคันอื่นมันจะเป็นสีดำด้านๆนะไม่สวยก้านเกียร์เป็นโครเมียมเนี่ยแบบนี้สวยๆเลย นะครับภายในสวยเอี่ยมๆแบบนี้ครับดูราคาสคบนิดนึงฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับรถปีสิบเก้าครับเลขไมล์ฮะดูนี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลคุณผู้ชมนะครับคันนี้ถามว่าเยอะไหมไมล์นะครับอยู่ในเกือบเยอะแล้วคุณผู้ชมนะเกือบเยอะแล้วแต่ถามว่าไมล์ระดับเนี้ยซื้อได้ไหมคุณผู้ชมครับ ข้อดีของรถมันมีนะข้อดีคือรถหน่วยงานนะครับในดูหัวน็อตดิแก้มไม่เคยขยับเลยนะครับแก้มเกิมไม่เคยขยับเลย นะครับข้อดีคือเป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกรถผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดคุณผู้ชมสบายใจได้ครับเมื่อกี้ผมสตาร์ทเครื่องคุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องไหมชึ่งเดียวติด นะฮะเครื่องไม่มีสำลงสำลักหรือสตาร์ทยากอะไรเลยนะครับทุกอย่าง body รถโครงสร้าง อุปกรณ์ภายในตัวรถนะครับทุกอย่างผ่าน maintenance ศูนย์มาหมดทุกชิ้นเลยนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราสบายใจได้ถามว่าซื้อได้ไหมในราคานี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกที่สุดในบริษัทแล้วครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตัดสินใจได้ผมรีวิวให้ดูรอบคันแล้วเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องสุดท้ายด้วยว่าสวยเดิมขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย รถประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอด เขาเรียกว่า maintenance ถึงสบายใจได้เสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวไปฟังนะครับนิ่งๆกริบๆเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเดี๋ยวมาดูรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพห้องเครื่องนะดูนะฮะห้องเครื่องคือแห้งสนิทเครื่องยนต์ไม่มีสั่นเลยคุณผู้ชมนิ่งๆกริบๆนะฮะสภาพห้องเครื่องครับมีฟงมีฝุ่นบ้างเพราะยังไม่ได้ล้างอะไรนะครับ mark สีโรงงานคุณผู้ชมดู mark สีโรงงานอยู่ครบถ้วนรถผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดนะครับซีลเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับเสียงเครื่องยนต์เนินนิ่งๆอ่ะฟังเสียงเครื่องนิดนึงในขณะที่ผมแพนกล้องให้ดูรายละเอียดของตัวรถนะครับ อ่ะเป็นไงคุณผู้ชมเสียงเครื่องเดินนิ่งๆไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาผมยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะนี่มาสภาพแบบนี้เลยนะครับ mark สีโรงงานคอท่อต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมดูไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเบ้าโช้คฮะเบ้าโช้คเดิมๆครับสสติกเกอร์มอกครับเม็ดอาร์คเม็ดอาร์ครอยซีลไม่เคยโดนแกะโดนแงะนี่คือรถเกรด A ครับหัวน็อตครับหัวน็อตฮะเดิมๆไม่เคยขยับหัวน็อตตัวในครับเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงครับคุณผู้ชมดู หัวน็อตฝากระโปรงครับนี่คมๆตาปั๊มโตโยต้ารถหน่วยงานเกรด A ครับคุณผู้ชมผ่านการ maintenance สูงมาตลอดไฟหน้านี่ไล่มาดูด้านล่างไฟหน้าไทยโคยโตะนะครับเดิมแท้โรงงานครับคานเดิมๆไม่คดไม่งอหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับคานตัวหน้าคานหม้อน้ำฮะเดิมๆครับนี่คานตัวในแผงหม้อน้ำทั้งหลายนี่ให้ดู อ่าเป็นไงฮะเดิมๆหมดเลยนะครับสวยงามฮะ ไฟหน้าไทยโคยโตะครับ อ่าสวยงามนะคุณผู้ชมซื้อได้นะครับตัวท็อปสุด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกสุดในบริษัทแล้วนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับงดงามเลยหัวนงหัวน็อตต่างๆนี่สติกเกอร์มกขออภัยสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะฮะซีลด้านบนอ่ะมาดูฝากระโปรงนะฮะซีลนี่เล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บเลยนะครับเดิมๆเกรด A ครับคุณผู้ชมรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้า ครับ คุณผู้ชมหา Vios สักคันไว้ใช้อยู่หรือเปล่าครับ รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกและทน และซื้อกับผม Vios มือสองนะครับ สบายใจได้ผมเช็ครถให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมไม่มั่นใจ คุณผู้ชมไปดูข้อมูลเพชรยนต์มาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมใหม่ๆนะที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ผมมีอัปเดต Vios Yaris ให้ดูทุกวันแน่นอนนะครับ ฝากกดติดตามช่องบิวยาริสมือสองด้วยนะครับ ช่องนั้นผมเอารวบรวมยาริสไว้เผื่อใครสนใจยาริสสามารถดูได้จากช่องบิวยาริสมือสองด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มี สอง ช่องให้ได้เลือกดูกันสำหรับรถกลุ่มในเรื่องของ B segment นะครับ หรือพี่ๆที่ดูอยู่แล้วอยากได้รุ่นอื่น Altis Camry อะไรทั้งหลายก็ติดต่อได้เหมือนกันนะ อ่ะบอกก่อนว่าขายได้ทุกยี่ห้อ แต่ช่องเนี้ยผมตีกรอบว่าให้มันดูแต่ Vios กันไปนะครับ อยากได้ Altis Camry หลังไมค์ได้เดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนนะครับ ได้ทุกยี่ห้อแน่นอนนะฮะ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้า คันนี้ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย รถตัวท็อปสุดที่ราคาถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวเป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ